สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องกายวิภาคศาสตร์นะครับ วันนี้เราจะมาลงลึกกันที่ส่วนปลายล่าง ตอนแรกเลยคือเรื่องสะโพก ซึ่งเนื้อหานี้อ้างอิงมาจากวิดีโอที่ได้รับการสนับสนุนจาก Jewish Hospital Foundation Norton Healthcare และก็ United States Surgical Corporation นะครับ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือมาทำความเข้าใจกันว่าโครงสร้างสะโพกที่มันดูซับซ้อนเนี่ยมันทำงานร่วมกันยังไง ถึงได้ทั้งแข็งแรง รับน้ำหนักตัวเราได้หมด แต่ก็ยังแบบขยับได้เยอะแยะเลย
ค่ะ ก่อนอื่นอาจจะต้องเคลียร์เรื่องคำศัพท์กันนิดนึงไหมคะ ที่เราชอบเรียกกันติดปากว่า ขาตั้งแต่เอวลงไปเลย แต่จริงๆ ตามหลักกายวิภาคเนี่ย ขาหรือ leg คือส่วนล่างนะคะ ตั้งแต่เข่าไปถึงข้อเท้า
อ๋อครับครับ ส่วนที่เหนือเข่าขึ้นมาถึงสะโพกนี่คือต้นขาหรือทรายใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ การเข้าใจคำศัพท์พื้นฐานแล้วก็โครงสร้างกระดูกที่เป็นเหมือนฐานรากเนี่ยสำคัญมากๆเลยค่ะ มันจะช่วยให้เราเห็นภาพรวมว่าข้อต่อกล้ามเนื้อมันจะมาประกอบร่างกันยังไง แล้วก็ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวแบบต่างๆ ได้ยังไง
โอเคครับ งั้นเราเริ่มที่กระดูกกันเลยไหมครับ หลักๆก็จะมีกระดูกสันหลังส่วนเอว แล้วก็กระดูกเชิงกรานกับกระดูกต้นขาสองข้าง
ค่ะ ตัวกระดูกเชิงกรานหรือ pelvis เนี่ยมันน่าสนใจนะคะ คือมันไม่ได้เป็นกระดูกชิ้นเดียว แต่ประกอบด้วยกระดูกสะโพก hip bones 2 ชิ้น ซ้ายกับขวา
ครับ
แล้วก็มาเชื่อมกันด้านหน้า แล้วก็ไปเชื่อมกับกระดูกกระเบนเหน็บหรือ sacrum ด้านหลังกลายเป็นวงแหวนที่แข็งแรงมาก
อ๋อ เป็นวงเลย แล้วบนกระดูกสะโพกนี่มีจุดไหนสำคัญสำคัญบ้างครับที่เราควรรู้จัก
จุดสำคัญมาก ๆ เลยก็คือ เบ้าข้อต่อสะโพกหรือ acetabulum ค่ะ เป็นเหมือนถ้วยลึกๆ หน่อยอยู่ด้านข้างของกระดูกสะโพก ซึ่งไอ้เจ้าบ้านนี้แหละค่ะ ที่จะมารับหัวของกระดูกต้นขา
ครับผม แล้วตัวกระดูกต้นขาหรือ femur ล่ะครับ เห็นว่ายาวที่สุดในร่างกายเลย
ใช่ค่ะ femur นี่เป็นกระดูกที่ยาวและแข็งแรงที่สุด ส่วนสำคัญก็คือส่วนหัว head ที่มีลักษณะกลมๆ เหมือนลูกบอล
อ่าฮะ
ซึ่งก็จะเข้าไปอยู่ในเบ้า acetabulum พอดีทำให้เป็นข้อต่อแบบ ball and socket ไงคะ เลยขยับได้หลายทางมากๆ
อ๋อ หมุนได้เยอะ
ค่ะ แล้วถัดจากหัวก็จะเป็นส่วนคอ ซึ่งมันจะเล็กกว่าส่วนหัวนิดนึง
แล้วการที่คอมันเล็กกว่านี่มันมีผลดียังไงครับ
การที่คอมันคอดเข้ามาแบบนี้แหละค่ะ ที่ช่วยให้หัวกระดูกมันเคลื่อนไหวในเบ้าได้กว้างขึ้น โดยที่ไม่ไปชนขอบเบ้าง่ายๆ นอกจากนี้ยังมีปุ่มกระดูกใหญ่ ๆ ด้านข้าง ชื่อ Greater Trochanter อันนี้เป็นจุดเกาะที่สำคัญมาก ๆ ของกล้ามเนื้อรอบสะโพกหลายมัดเลยค่ะ
แสดงว่าทั้งรูปทรงกระดูกเชิงกรานทั้งรูปทรง femur นี่มันออกแบบมาเพื่อทั้งความมั่นคงแล้วก็การเคลื่อนไหวเลยนะครับเนี่ย
ถูกต้องเลยค่ะ ความแข็งแรงของวงเชิงกรานที่เชื่อมกันแน่นหนา ด้วยข้อต่อและเอ็นต่างๆ ทั้งด้านหน้าด้านหลังเนี่ยช่วยรับน้ำหนักได้ดีมาก แล้วก็ยังมีเอ็นบางตัวที่ขึงอยู่ด้านหลัง ช่วยสร้างเป็นช่องให้เส้นประสาทไซอาติกที่เป็นเส้นใหญ่ๆเนี่ยลอดผ่านลงไปที่ขาได้อย่างปลอดภัยด้วย
อ๋อ ครับครับ เข้าใจเรื่องกระดูกแล้ว ทีนี้มาดูที่ตัวข้อต่อสะโพกจริงๆกันบ้าง นอกจากเบ้า acetabulum แหละ มีอะไรมาช่วยเสริมความมั่นคง แล้วก็ความยืดหยุ่นอีกครับ
ในเบ้า acetabulum เองเนี่ย มันจะมีขอบนุ่มๆ คล้ายๆยาง เป็นกระดูกอ่อน เรียกว่า acetabular labrum ค่ะ
Labrum
ใช่ค่ะ labrum นี่ช่วยเพิ่มความลึกให้กับเบ้า ทำให้หัวกระดูกต้นขามันอยู่ในเบ้าได้มั่นคงขึ้น ไม่หลุดง่ายๆ แล้วทั้งหมดนี้ก็จะถูกหุ้มด้วยแคปซูลข้อต่อหรือ joint capsule ที่หนาและแข็งแรงมากๆ
แคปซูลนี้คือเหมือนเยื่อหุ้มข้อใช่ไหมครับ
คล้ายๆ อย่างนั้นค่ะ แต่มันหนาและเหนียวกว่ามาก โดยเฉพาะเอ็นที่อยู่ด้านหน้า ชื่อ iliofemoral ligament หรือบางทีก็เรียกว่า Y ligament เพราะรูปร่างมันคล้ายตัว Y เอ็นเส้นนี้แข็งแรงที่สุดในร่างกายเลยนะคะ มันจะตึงเป๊ะเลยเวลาเรายืนตรง หรือเหยียดขาไปข้างหลัง
โห ตึงตอนเหยียดขา
ใช่ค่ะ การที่มันตึงตอนเรายืนตรงเนี่ย ช่วยให้เรายืนได้มั่นคง โดยที่ไม่ต้องเกร็งกล้ามเนื้อสะโพกตลอดเวลา เป็นการช่วยประหยัดพลังงานด้วยค่ะ
สุดยอดเลยครับ ออกแบบมาดีจริง ๆ ทั้งกระดูก ทั้ง labrum ทั้งแคปซูล ทั้งเอ็น ทีนี้พอโครงสร้างมันพร้อมแล้ว การเคลื่อนไหวล่ะครับ สะโพกเราขยับท่าไหนได้บ้าง
ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ มีงอเข้าหาลำตัว flexion เหยียดไปด้านหลัง extension
ครับ งอ เหยียด
กางออกด้านข้าง abduction หุบเข้าด้านใน adduction
กางหุบ
แล้วก็หมุนค่ะ หมุนต้นขาออกด้านนอก lateral rotation กับหมุนเข้าด้านใน medial rotation
ครบเลย 6 ท่า งอ เหยียด กาง หุบ หมุนเข้า หมุนออก แล้วอะไรเป็นตัวทำให้เกิดท่าพวกนี้ครับ กล้ามเนื้อ
ถูกต้องค่ะ กล้ามเนื้อที่อยู่รอบๆ ข้อสะโพกนี่แหละค่ะ เป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวทั้ง 6 ท่านี้ ซึ่งมันก็จะทำงานกันเป็นกลุ่มๆ ตามหน้าที่ของมัน
มีกลุ่มไหนที่แบบเด่นๆ หรือน่าสนใจเป็นพิเศษไหมครับ ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันเรามาก
มีหลายกลุ่มเลยค่ะ ยกตัวอย่างที่สำคัญมาก ๆ ก็คือกลุ่มกล้ามเนื้อกางสะโพกหรือ abductors ที่อยู่ด้านข้างสะโพก อย่างเช่น gluteus medius กับ gluteus minimus
ๆ อ๋อ กล้ามเนื้อก้นด้านข้าง
ใช่ค่ะ สองมัดนี้สำคัญสุด ๆ ตอนเราเดินเลยค่ะ ลองนึกภาพตอนเราก้าวขาข้างขวาไปข้างหน้านะคะ ขาซ้ายเราจะเหยียบพื้นอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ
ตอนนั้นล่ะค่ะ กล้ามเนื้อ gluteus medius กับ minimus ของขาซ้ายเนี่ย จะต้องทำงานหนักเลย เพื่อดึงกระดูกเชิงกรานฝั่งขวา ฝั่งที่ยกเท้าไม่ให้มันตกวูบลงไป
อ๋อ อ๋อ ที่เราเดินแล้วตัวไม่เอียงวู่ว่าไปมาก็เพราะไอ้เจ้ากล้ามเนื้อสองมัดนี้นี่เอง
ใช่เลยค่ะ มันช่วยทำให้เชิงกรานเราขนานกับพื้นตลอดเวลา ทำให้ก้าวขาได้smooth ไม่สะดุด
เข้าใจแล้วครับ มีตัวอย่างกลุ่มอื่นอีกไหมครับ
อีกกลุ่มที่น่าสนใจแล้วก็มักจะมีปัญหาได้บ่อยๆ คือกลุ่มกล้ามเนื้อหมุนสะโพกมัดเล็ก ๆ ที่อยู่ลึกๆ ด้านหลังค่ะ เรียกว่า short rotators มีอยู่มัดหนึ่งชื่อ piriformis มัดเนี้ยมันพาดอยู่ใกล้ๆ หรือบางทีก็ทับเส้นประสาทไซแอติกเลย
เอ้าแล้วถ้ามันมีปัญหาล่ะครับ
ถ้ากล้ามเนื้อ piriformis เนี่ยมันตึงมากๆ หรือว่าอักเสบ มันก็อาจจะไปกดเบียดเส้นประสาทไซแอติกได้ค่ะทำให้เกิดอาการปวดร้าวลงขา ชาหรืออ่อนแรงได้ ที่เราเรียกว่า piriformis syndrome นั่นเอง
โห น่ากลัวเหมือนกันนะครับเนี่ย กล้ามเนื้อมัดเล็ก ๆ ก็สร้างปัญหาใหญ่ได้
กับว่าเท้าเราเหยียบพื้นอยู่หรือว่ายกเท้าลอยอยู่
อ้าวเหรอครับ ยังไงครับ
อย่างเช่น กล้ามเนื้อที่ปกติทำหน้าที่หมุนต้นขาออก lateral rotators เนี่ย ถ้าเรายืนเท้าติดพื้นแล้วเราเกร็งกล้ามเนื้อกลุ่มนี้ มันอาจจะไม่ได้หมุนขาเราออกไปตรงๆ แต่จะกลายเป็นการช่วยหมุนลำตัวหรือหมุนกระดูกเชิงกรานไปทางตรงข้ามแทนค่ะ มันเป็นการทำงานในระบบปิดหรือ closed chain kinetic
โห ซับซ้อนขึ้นไปอีกนะครับเนี่ย
ค่ะ กายวิภาคศาสตร์มันสนุกตรงนี้แหละค่ะ ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดเลย
ครับผม วันนี้เราก็ได้เจาะลึกโครงสร้างสะโพกกันไปเยอะเลยนะครับ ตั้งแต่กระดูกข้อต่อมาจนถึงภาพรวมของกล้ามเนื้อกลุ่มสำคัญสำคัญทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับว่าส่วนนี้ของร่างกายเรามันทั้งแข็งแรง ทั้งยืดหยุ่นแล้วก็ทำงานประสานกันได้อย่างน่าทึ่งจริง ๆ
ดูค่ะ ไม่ว่าจะตอนเดิน ตอนลุกนั่ง หรือตอนขึ้นบันได ลองนึกดูว่าการเคลื่อนไหวเล็ก ๆ น้อย ๆ เหล่านั้น มันเกิดขึ้นจากโครงสร้างที่เราคุยกันไปวันนี้ได้ยังไงบ้าง แล้วก็ยังมีอีกโครงสร้างหนึ่งที่น่าสนใจมากที่เชื่อมโยงกล้ามเนื้อสะโพกด้านข้าง ยาวลงไปถึงเข่าเลย คือแถบพังผืดหนาๆที่เรียกว่า iliotibial tract หรือ IT band ซึ่งแถบนี้ก็มีบทบาทสำคัญในการเคลื่อนไหวและสร้างความมั่นคงเหมือนกันค่ะ ไว้ถ้ามีโอกาสอาจจะมาคุยลงรายละเอียดกันต่อในคราวหน้าได้ค่ะ
น่าสนใจมากครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่มาร่วมพูดคุยเจาะลึกเรื่องสะโพกกัน
ยินดีค่ะ